สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมีเพื่อนมาเยี่ยมที่พัทยาก็เลยแนะนำให้เขามาทางเอกมัยแล้วมาลงที่พัทยาเหนือ แล้วเราก็จะไปรอรับมาที่บ้านอีกทีหนึ่งเป็นทริปมาวันเดียวแล้วก็เดี๋ยวเย็นกลับ นี่เขาถึงแล้วกำลังไปรับ
เอามา มา แนะนำตัวหน่อย นี่ Welcome to my home.
อ้าวมาแล้วเหรอ
รู้
สวัสดีครับ
เออหล่อกว่าเดิมว่ะทำเป็นหนุ่มขึ้นนะ
ไม่ได้กำลังพาผู้มาเยือนไป ไปไหนดี ไปเขาชีจันทร์แล้วกัน ย่านจอมเทียนนี่ไม่ต้องห่วงเลยที่เที่ยวเยอะแยะไปหมด เนี่ยวัดขาวๆตรงนี้เขาก็ชื่อวัดหนองจับเต่านะคะขวามือนี้เป็นฟาร์มสวิชชิปฟาร์มขับมาตามถนนสุขุมวิทแล้วก็มีซอยแยกเข้ามาวัดเขาชีจันทร์ประมาณสามกิโลนะคะถึงแล้วค่ะ จุดหมายของเรา
ดูด้วยสิ แข็ง
จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พาพี่ทิพย์พามาเขาชีจันทร์ อ่ะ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 จังหวัด ชลบุรีค่ะ วันนี้วันที่สิบเก้า สิงหาคมหกเจ็ด
เคงเก่งมากเลยพาป๋านั่งรถทัวร์
เอา
จากเอกมัยมา
รู้เสียบ้าง เลยมาจะมาเยี่ยมลุง ว่าจะมาตั้งนานแล้วก็ไม่ได้มาสัก
ลุงเดินดุ่มๆอยู่
ผาอยู่ตรงนี้เหรอแล้วก็ใกล้กว่าเนี่ย
ที เรามาบ่อยแต่ว่า
ไม่แต่ของเราไม่ได้จุดเป็นจุดที่จะถ่ายรูปไงเขาจะมีจุดให้ยืนอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
อ๋อนี่ไงนะ
นั่นน่ะ
เออเออ
คุยไง
ถ้าเราไม่ซีเรียสเราถ่ายยังไงก็ได้อย่างเงี้ยก็
ได้
มันก็ล่มลื่น
ไม่ซีเรียส มาตั้งแต่พศไหนว่าเรา
เอาเคยมาเหรอ
ใช่ตั้งแต่เด็กๆเคยมาแล้วบอกแล้วไงโหตั้งแต่ไอ้เจี๊ยบอภิรดีนั่นน่ะ
มาเพิ่งสร้างเสร็จมั้ง
ใช่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆแล้วไม่มี
เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆไม่มีตกแต่งแบบนี้เลย
ไม่มีนี่เลย ใช่แล้วเราไปที่โล่ง
เดินขึ้นไปทางนู้น
ไปหิวข้าวกันแล้ว เดี๋ยวพาไป กินข้าวที่บางเสร่
ไปแล้วไปกินข้าวกัน เดี๋ยวพาไปกินที่บางเสร่นะจ๊ะ เอา บ้านเลขที่สี่หรืออะไรเนี่ยร้านเจจุกบางเสร่
วันนี้วันจันทร์นะ จะเงียบหน่อยนึง เราเวลามีเพื่อนมาจากกทมก็ถ้ามาย่านบางเสร่ก็จะพามาที่ร้านเจ๊จุกนี่แหละ เราว่าอาหารเขาก็ใช้ได้แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
นี่วิวบางเสร่ยื่นลงไปในทะเลเลย นี่เรียบร้อย
ไม่มีอะเด็ก น้องเลอะด้วย
ไม่เป็นไรจ้า นี่ มีปูนิ่มผัดผงกะหรี่ กุ้งแม่น้ำซอสมะขาม
น้ำหมึก
กะเพราปลาหมึกข้าวผัดปู
อะไรของป้าปะ
ซีแดดเดียว
อ๋อ
นี่แล้วมีเรือประมงกำลังจะออกไปวางอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งอ่ะเขามีไม้ไผ่ที่ปลูกกันเป็นตารางตารางอ่ะ
อืม มากเลยค่ะ กุ้งอ่ะสดมากหอมหวานแล้วซอสมะขามเขาทำหอมหวานด้วยสมุนไพรอ่ะ
นี่
มีผักรากผักชีเขาหอมหอมนะปลาหมึกนี่ก็สดสด
ไม่เค็มเนาะ
ไม่เค็ม
เนี่ย
ผัดก็หอมเนยมาก
ป๋าปลาอินทรีว่าไง
ปลาซีเป็นไง
ปลาอินทรีแดดเดียว
ก็นุ่มนิ่มดี
อืม
อร่อย
ครับ
เดี๋ยวอิ่มแล้วก็พาไปส่งขึ้นรถทัวร์ไปลงสุวรรณภูมิเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็นั่ง แอร์พอร์ตลิงก์เข้ากทมนะ วันนี้ก็จบทริปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ